เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะฮะแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกันเลยนะฮะโอเค เราสามารถตีคนได้นะฮะแต่คนจะเลื่อนไม่ลดนะครับผม โอเคอะไรประมาณนี้นะมินิเกมเซิร์ฟเวอร์เบสบอลนะทุยไม่ใช่ PVP นะฮะผู้เปิดเซิร์ฟนะครับ Ismin Gamer นะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามเขานะครับผมจะให้ลิงก์เขาไว้ในใต้คลิปนะครับ It Pack Gamer TV นะครับผม Over นะ รองแอดมินนะครับ Big Game C TV นะครับ และ O Gamer ฮะแชนทีนะฮะเพนซัสทีเฮดแคตเตอร์นะฮะอะไรใจดีมั้งนะฮะ โคโอเวอร์นะฮะไม้ไทยแลนด์01นะครับผม ส่วนนะผู้ดูแลเซิร์ฟนะ MC Mini THTV SMX นะฮะ คนให้ยศ คนที่เติม คนที่เติมเฮ้ยใจเย็น คุณทัน TH นะครับ Bird Love เคคีนะ เคคีแอน โม มินิ TH SMX นะครับผม แอดอะไรไม่รู้นะ โอเคเราจะไปด้านต่อไปกันเลยนะครับ ก็อย่างนี้คือ rank นะฮะซื้อยศ rank อันนี้ VIP บวกนะฮะ100 ดีแท็กถาวรนะ Super VIP นะครับ200 ดีแท็กถาวรตลอดกาลนะคือผมซื้อไม่ได้ไงนะเดี๋ยวผมไม่ปิดแชทให้ดูนะฮะแล้วผมจิ้ม จิ้มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะถ้ายศมันไม่ถึง ID Line นะฮะก็สามารถติดต่อเขาได้นะผมจะทิ้งไว้ให้ล่างคลิปนะ RVG PVP นะครับถาวรเติม1 add ไลน์มานะครับ2ไปซื้อบัตรนะครับ3เติมเงิน d t แท็นะครับสงสัยเขาใช้ d t แท็มาเนี่ย นะครับผม ซึ่งก็นี่น่าจะเป็นของประดับตกแต่งมั้ง เขาทำไม่เป็นวะ นะเขามีแต่โยน item frame นะฮะไอ้นี่แม่ง <laughs> ไอ้นี่แม่งนะครับผม ทีนี้นะครับก็เรามายัง น่าจะมาแล้วนั่นน่าจะมาแล้วก็มาแล้วจริงๆนี่ก็มาแล้วนะครับผม นี้นะครับเป็นโซนซื้อของ นะครับ ก็เราสามารถซื้อได้นะ แต่เราก็ไม่มีตังค์500เลยเหรอโอ้โห จะเยอะไปไหน มีอะไรซื้อได้บ้างเนี่ย ก็นะครับ แล้วก็เราไปดูจุดวาร์ปจุดวาร์ปทางไหนวะ คือไปดูเขารีวิวมานะ ก็อยากจะโปรโมทเซิร์ฟต่อนะ เพราะว่าขี้เกียจ นี่ครับ ห้ามขอโอฟ GM 1 rank นะครับ รู้สึกจะเป็นกฎมั้งเนี่ย กฎนะฮะ2ห้ามขโมยนะครับ3ห้ามทุบ
บอก
ค่า ห้ามทุบ อะไรอ่านไม่ออกค้านคนอื่น มองแอดนะ ห้ามให้ ออฟมั่ว you know รู้จักไหม คุณรู้จัก ไม่ทำตามแบนฮะ ก็ info admin นะครับ1ห้ามทำวาร์ปมั่วนะครับ2ห้ามแบนมั่วนะครับ3ห้ามใช้ OP มั่วนะสัตว์555นะครับผมอ้าวแล้วที่วาร์ปไปไหนอะที่วาร์ปอยู่ไหนครับ ที่วาร์ปอยู่ไหนครับ เป็นอะไรกันน่าสงสัยนี่เป็นที่วาร์ปไม่ใช่ ไหนวะเราไปหมดยังเราไปหมดยัง อันนี้ก็ไปแล้วแล้วทำไมมันหาไม่เจอว่าที่วาร์ป ที่วาร์ปอยู่ไหนเอ่ย ที่วาร์ปอ่ะ อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ fuck นะ อันนี้ไง โอ
เด็ก้ นะคิดเป็นเด็กกว่า
โอ้ที่วาร์ปที่วาร์ป เอาละก็จะมาติดตามชีวิตของคน ไหนดีเนาะ ที่รีวิวเซิร์ฟเก่ง เดี๋ยวดิ ที่วาร์ปอยู่ไหนครับ วาร์ปอยู่ไหนครับพี่น้อง โอ้เพื่อนเรามา PVP กันเถอะโอ้โหเฮียเกาะดูเกาะดิ เรามาดูกันเขาจะไปไหนนะ จะไปไหนเขาจะไปไหนนะเขาจะไปไหนนะ เรามาติดตามดูชีวิตคนนี้กันเขาจะไปไหนครับ เขาจะไปไหนครับเขาจะวาร์ปหรือเปล่าเขาจะวาร์ปหรือไม่ครับเขาจะวาร์ปหรือเปล่านะฮะโอเคโอเคโอเคตีแม่งตีแม่งยศ YouTube ยศ YouTube ก็ช่างตีแม่งเลยตีแม่งตีแม่ง ไงโหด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 อย่าเอออย่า อะไรวะเนี่ย มีไหมวาร์ป วาร์ป PVP นะวาร์ป PVP ก็มาได้ ครับโอ้โหเหี้ย มองไม่เห็น คนไปไหนวะนะ คนไปไหน คือไม่มีใครวาร์ปมา PVP เลยเหรอ ทับฮับกลับได้ไหมวะเนี่ย ทับฮับเรียกว่าทับฮับโอ้ยเจออะไรเหี้ย เหี้ยใจเย็นใจเย็นแอดมิน แอดมินแอดมินกูไม่สนแอดมินกูไม่สน เฮ้ย ทางลาวา เฮ้ยใจเย็นเรามาแบบเป็นมิตรโอ้ยตาย ใจเย็นเรามาแบบเป็นมิตร นะฮะ เรามาลองทับแบบ HZ กันนะฮะอยู่ไหนวะ ไหนวะที่วาร์ปโอ้หาที่วาร์ปยากยากอะมินิเกมนี้ทุย โอ้ถูกละถูกละโอเคเซิร์ฟดิไม่ต้องบอกว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้นะโอ้โห โอ้ย เชี่ย โอ้ยไปซื้อของเหรอเอาละครับขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ มีไหนใส่ศูนย์มั่งเนี่ย